สวัสดีค่ะทุกคนทุกท่านยินดีต้อนรับทุกคนทุกท่านเข้าสู่ช่องความสุขทาโร่โดยแม่หมอความสุขหัวโตแม่หมอหัวโตนั่นเองค่ะแม่หมอที่มีพลังงานออร่าพลังงานที่บวกบวกบวกให้กับทุกคนทุกช่วงเวลาในไลฟ์มีดีในดีมีไลฟ์หรือว่าในดีมีดีนั่นเองค่ะโปรดจงใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะขอบคุณคนที่ติดตามใหม่ติดตามเก่าน้อมรับยินดีรับได้รับกดไลค์กดแชร์นะคะวันนี้เช้านี้เรายังไม่ตั้งชื่อ random นั่นเองนะคะขอให้ไพ่นำทางแล้วก็ไพ่อยากจะบอกอะไรกับคุณณช่วงเวลาภายใน 11 วันนี้นั่นเองนะคะมาค่ะขออนุญาตครูครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์เทวดาทุกพระองค์ที่ประทับในที่นี้นะคะดวงชะตาของคุณเป็นอย่างไรนะคะณช่วง 11 วันนี้โชคชะตากำลังจะนำพาให้คุณได้พบสิ่งใดนั่นเองค่ะนะคะมาค่ะตอนนี้เวลานี้โชคชะตาสิ่งต่างๆนะคะโชคชะตากำลังจะนำพาให้คุณได้พบสิ่งใดและจะเกิดอะไรขึ้นกับคุณภายใน 11 วันนี้นั่นเองค่ะ ขอบคุณค่ะขอบคุณภายใน 11 วันนี้ช่วงนี้คุณจะมีโชคมีลาภเข้ามาถึงเวลาที่คุณจะได้ปลดล็อกสถานะการเงินของคุณแล้วการเงินของคุณจะไม่มีการขัดสนจะไม่มีการหมุนเงินอีกต่อไปคุณจะมีความสุขมากยิ่งขึ้น ยิ่งถ้าคุณเป็นผู้ชาย King of Cup นะคะราชาถือถ้วยราชาที่เป็นคุณพ่อที่ดีธุรกิจการงานของคุณโชคลาภครั้งนี้ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายคุณจะถูกปลดล็อกในเรื่องการเงินการเงินคุณจะมีทรัพย์สินเข้ามาไม่ว่าจะเป็นทางตรงหรือทางอ้อมก็ตามเพราะมันขึ้น Page of Coin โชคชะตากำลังจะปลดล็อกให้คุณได้รับอิสรภาพทางด้านการเงินและความสุขในชีวิตนั่นเองถ้าคุณเป็นคุณพ่อคุณก็เป็นคุณพ่อที่ดีเด่นถ้าคุณเป็นเจ้านายหรือว่าเป็น CEO ตอนนี้เวลานี้ธุรกิจการงานของคุณกำลังถูกปลดล็อกทุกสิ่งทุกอย่างนั่นเองนะคะมาค่ะและตอนนี้หรือถ้าคุณเป็นผู้หญิงที่เข้ามาดูคลิปนี้ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายดวงชะตาภายใน 11 วันนี้ชีวิตของคุณกำลังจะได้รับการปลดล็อกในเรื่องการเงินและความสุขนั่นเองนะคะต่อค่ะและตอนนี้เวลานี้ สถานการณ์ปัจจุบันของคุณเป็นอย่างไรคะ โอ้ my god ขอบคุณค่ะ ขอแสดงความยินดีกับคนที่มีลูกด้วยนะคะหรือว่าถ้าคนที่ยังไม่มีลูกนะคะชีวิตการงานความสำเร็จของคุณก็เหมือนคุณได้จบปริญญาตรีความสำเร็จ Page of Wands คุณได้ถ้าคุณไปสมัครงานคุณก็ได้เจองานที่เหมาะสมและคู่ควรสำหรับคุณนั่นเองแต่ถ้าคุณที่มีลูกโตแล้วลูกคุณจะประสบความสำเร็จจะสร้างชื่อเสียงให้กับคุณไม่ว่าคุณจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายนั่นเองนะคะนี่คือพลังงานของคุณนั่นเองและยังไงต่อคะณช่วงเวลานี้ไพ่อยากบอกให้คุณได้รู้เรื่องราวอะไรอีกคะสิ่งที่คุณจะต้องเจอภายใน 11 วันนี้ Oh my god ค่ะขอบคุณ ถ้าคุณเป็นผู้ชายนี่คือ King of Swords กว่าจะได้มาต้องบุกบั่นฟันชงเชงความสำเร็จนี้ความพยายามมาตั้งแต่คุณอายุนะคะ 20-21 ปีจนคุณอายุ 40 ปี นี่แหละค่ะชัยชนะและความสำเร็จของคุณกว่าจะได้ต้องบุกบั่นฟันชงเชงโอกาสใหม่ๆความสำเร็จมาด้วยความพยายามนั่นเองไม่ว่าคุณจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายตอนนี้เวลานี้นะคะความสำเร็จทางด้านหน้าที่การงานของคุณมาถึงคุณแล้วคุณพร้อมหรือยังคะโอกาสใหม่ๆที่กำลังก้าวมาในชีวิตคุณถ้าคุณเป็นนะคะเจ้าของกิจการงานของคุณก็กำลังก้าวไปสู่อีกจุดจุดหนึ่งคุณกำลังจะถูกปลดล็อกในเรื่องทุกสิ่งทุกอย่างนั่นเองนะคะแล้วยังไงต่อคะชีวิตของคุณแต่ถ้าคุณเป็นผู้หญิงเข้ามาตอนนี้เวลานี้ลูกของคุณก็สร้างความสุขให้กับคุณสามีของคุณถ้าคนมีคู่สามีของคุณก็กำลังจะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งได้โอกาสใหม่ๆกำลังจะเข้ามาหาคุณนั่นเองนะคะแต่ถ้าใครเป็นคนโสดที่เป็นผู้หญิงเราบอกเลยว่า ตัวคุณก็เหมือนกันถ้าคุณเป็นผู้หญิงนะตอนนี้เวลานี้เจ้านายของคุณกำลังจะมอบโอกาสใหม่ๆให้กับคุณนั่นเองเจ้านายที่เป็นผู้ชายที่เป็นคนสุขุมเป็นคนพูดน้อยแต่ว่าเป็นคนรักความตรงนั่นเองนะคะต่อค่ะ โอ้ my god ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะนี่คืออะไรคะ Queen of Coin ถ้าคุณเป็นผู้หญิงตอนนี้เวลานี้ความสุขของคุณลูกคุณก็จะสร้างแต่ความสุขให้กับคุณชีวิตคุณจะมีแต่ความเจริญก้าวหน้าเป็นมหาเศรษฐีถ้าคุณเป็นนักธุรกิจคุณเป็นคุณแม่ที่ดีเป็นภรรยาที่ดีเป็นภรรยาที่อยู่เคียงข้างสามีของคุณและเป็นนักธุรกิจที่ดีถ้าคุณเป็นคนที่เป็นโสดเป็นแม่ม่ายนะคะคุณก็เป็นคนโสดแบบสวยและรวยมากลูกคุณก็จะสร้างแต่ความสุขถ้าลูกคุณจบปริญญาแล้วลูกคุณก็จะทำพาชีวิตให้คุณมีแต่ความสุขนั่นเองแต่ถ้าคุณมีลูกยังไม่จบปริญญาชีวิตการงานการเงินธุรกิจของคุณจะมีแต่ความมั่นคงคุณเป็นคนรักสวยรักงามเพียบพร้อมทุกสิ่งทุกอย่างนั่นเองนะคะนี่คือ ตัวตนของคุณณขณะนี้ชีวิตของคุณภายใน 11 วันนี้ธุรกิจการงานของคุณแม้คุณจะเลี้ยงลูกไปด้วยแม้คุณจะทำงานไปด้วยแม้คุณจะรับตำแหน่ง3ตำแหน่งในเวลาเดียวกันคุณก็เอาอยู่นั่นเองค่ะต่อค่ะ โอ้ my god The Moon The Moon ในครั้งนี้หมายความว่าคุณกำลังบางท่านนะคะ The Moon ในครั้งนี้คุณยังมีความอ่อมความยมความวิตกกังวลแน่นอนล่ะค่ะอาจจะเป็นความวิตกกังวลในลูกของคุณก็ได้เพราะลูกคุณมีหลายคนลูกคนนี้นะคะน้องคนนี้อาจจะเป็นคนดีน้องคนนี้อาจจะสร้างความลำบากใจให้พ่อให้แม่แต่คุณจะต้องวางให้ลงปลงให้ได้แล้วสิ่งดีๆจะเกิดขึ้นกับคุณนั่นเองเพราะมันขึ้น Queen of Queen of Coin และก็ King of Swords และนะคะ King of Cup ถ้าคุณเป็นคุณพ่อ คุณก็เป็นคุณพ่อที่ดุและใจดีในเวลาเดียวกันนั่นเองนะคะ แต่ถ้าคุณเป็นคนโสด ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย โอกาสทางด้านการเงินของคุณถูกปลดล็อกตั้งแต่วินาทีที่คุณเข้ามาดูที่จริงมันปลดล็อกตั้งแต่เดือนตุลาคมแล้วล่ะค่ะ แต่คุณยังไม่ยอมปลดล็อกด้วยตัวของคุณเองนั่นเองนะคะ ต่อค่ะ Oh my god นี่คืออะไรคะ นี่คือนะคะ Ace of Cup คุณกำลังนะคะได้หลุดพ้นออกจากอุปสรรคปัญหาต่างๆ สิ่งไหนที่ไม่คู่ควรเหมาะสมสำหรับคุณ สิ่งนั้นนะคะจะเดินออกไปจากคุณ สิ่งไหนที่เหมาะสมคู่ควรกับคุณ คุณกำลังหาเหยื่อใหม่ๆ หมายความว่าคุณกำลังหมด passion ในเรื่องบางสิ่งบางอย่าง และคุณกำลังจะตัดสินใจเดินออกมาจากบางสิ่งบางอย่างนั่นเอง และตอนนี้เวลานี้การตัดสินใจของคุณเป็นการตัดสินใจครั้งสำคัญ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการงานและเรื่องครอบครัว Eight of Cup การตัดสินใจครั้งนี้แน่นอนเป็นการตัดสินใจที่มันจะนำพาความสำเร็จครั้งยิ่งใหญ่ ถามว่าตอนนี้รู้สึกอึดอัดไหม รักพี่เสียดายน้องไหม รู้สึกอึดอัด รู้สึกรักพี่เสียดายน้อง แต่คุณก็ต้องตัดใจนั่นเองนะคะ และยังไงต่อคะ ณ ช่วงเวลานี้สิ่งใดจะเกิดขึ้นกับคุณภายใน 11 วันนี้จะเป็นเรื่องการงานการเงินความสำเร็จอะไรก็ออกมาได้เลยค่ะ Oh my god ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ คุณได้เดินออกมาจากจุดที่หมด passion แล้วค่ะ ณ ตอนนี้เวลานี้พลังงานที่ดีๆของคุณดวงชะตาของคุณกำลังจะนำพาให้คุณไปพบความสุขความสำเร็จครอบครัวของคุณ นี่คือ Ten of Cup จาก 8 นะคะ จาก Eight of Cup เป็น Ten of Cup หมายความว่าธุรกิจการงาน การเงินครอบครัวของคุณจะมีความสุข ถ้าเป็นคุณแม่คุณก็มีเบบีนั่นเองนะคะ ลูกคุณจะสร้างความสุขให้คุณ คุณพ่อก็เหมือนกัน ตอนนี้ภายใน 11 วันนี้ คุณเตรียมรับสิ่งใหม่ๆเข้ามาในชีวิตเป็นความสุขที่ยิ่งใหญ่ ตอนนี้เวลาคุณจะเดินทางไปไหน คุณก็มีความสุข เงินทองไม่ต้องเป็นห่วงค่ะ ไม่มีความขาดแคลน เพราะยิ่งเดินทางยิ่งมีโชคลาภ โชคลาภเกิดขึ้นกับคุณตลอดเวลา ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายนั่นเองค่ะ มาต่อกันค่ะ นี่คือ 10 ถ้วย 10 ถ้วยแห่งความสำเร็จ 10 ถ้วยแห่งความยั่งยืนในชีวิตของคุณ ไม่มีสถานะความจนเข้ามาในชีวิตคุณ 100% ค่ะ ช่วง 11 วันนี้นั่นเองต่อค่ะ โอ้ my god ขอบคุณค่ะนะคะ ตอนนี้เวลานี้คุณไม่ได้โฟกัสความขาดแคลนหรอกค่ะ เพราะคุณรู้แล้วว่าหนทางอยู่ข้างหน้าหนทางแห่งความสุข คุณโฟกัสแห่งเรื่องความสุข คุณโฟกัส หน้าที่การงาน เห็นไหมคะ นี่คือหน้าที่การงาน 3 ไม้เท้าเพื่อจะก้าวไปสู่ 4 ไม้เท้า 4 ไม้เท้าคือบ้านแห่งความอุดมสมบูรณ์ มีครบทุกสิ่งทุกอย่างตอนนี้ ถ้าคุณเป็นคนโสด คุณปรารถนาที่จะให้ครอบครัวพ่อแม่ของคุณอยู่สุขสบาย คุณปรารถนาอยากมีสังคมใหม่ๆ คุณปรารถนาที่จะมีคอนโด มีอสังหาริมทรัพย์ของคุณ คุณจะได้ตามที่คุณปรารถนา แต่ถ้าคนที่เป็นคนมีคู่แล้วนะคะ ชีวิตของคุณมีความมั่นคง คุณจะมีเบบีหรือว่าคุณปรารถนาอยากมีที่มีทาง มีเงินซื้อที่ซื้อทาง คุณจะมีเงินซื้อที่ซื้อทาง เพราะการเงินของคุณได้ถูกปลดล็อกแล้วนั่นเองนะคะ สถานะการเงินของคุณไม่มีความว่าสั่นคลอน มีแต่ความเจริญก้าวหน้าเข้ามาในชีวิตคุณ ยิ่งถ้าคุณเป็นผู้หญิงนะ คุณไม่มองหรอกค่ะ ผู้ชายคนไหนที่ไม่สามารถมีเงินหรือว่าสถานะเท่าเทียมคุณ เพราะคุณเป็นคนที่ประสบความสำเร็จด้วยตัวของคุณนั่นเองต่อค่ะ โอ้ my god ขอบคุณค่ะขอบคุณ The Strength นะคะ ความสามารถความทะเยอทะยานคุณโฟกัสที่เป้าหมาย และที่สำคัญไม่ว่าคุณไปเจรจาต่อรองธุรกิจกับใครก็ตามนะคะ ผู้ใหญ่จะให้ความรักความเอ็นดูคุณดวงของคุณเนี่ยเป็นดวงแห่งความแข็งแกร่ง เป็นดวงแห่ง มีความท้าทาย มีความทะเยอทะยาน ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย แต่ถ้าคุณเป็นผู้หญิงนะคะ เราบอกเลยว่าผู้ใหญ่ให้การ support ผู้ใหญ่ให้ความช่วยเหลือคุณเสมอ แต่เพื่อนร่วมงานของคุณหรือในองค์กรคุณอาจจะไม่ชอบคุณมากนัก เพราะเขาอาจจะคิดว่าคุณเป็นคนที่ชอบประจบเจ้านายนั่นเอง แต่ที่จริงคุณไม่ได้ประจบนะคะ นี่แหละค่ะ เราเลยบอกว่าคนรักเท่าผืนหนัง คนชังเท่าผืนเสื่อ ให้คุณอยู่กับตัวเองให้เป็นไม่ต้องไปแคร์คนอื่น ไปให้ค่าน้ำลายของคนอื่นเท่านั้นเองค่ะ Strength หมายความว่าโอกาสใหม่ๆ สิ่งที่คุณจะได้เจอความเข้มแข็งความเด็ดเดี่ยวนำพาให้คุณชนะทุกสิ่งทุกอย่างต่อค่ะ Oh my god Two of Swords นะคะ ตอนนี้เวลานี้คุณมีความไม่มั่นใจในเรื่องบางสิ่งบางอย่าง ความเป็นกังวล ความไม่มั่นใจในเรื่องการงาน หรือในเรื่องบางสิ่งบางอย่างที่คุณกำลังตัดสินใจอยู่ ณตอนนี้เวลานี้คุณเองก็รู้ดีว่าสิ่งที่คุณไม่มั่นใจเรื่องการสื่อสารหรือเรื่องการลงมือทำอะไรบางสิ่งบางอย่าง คุณไม่แน่ใจให้คุณมีความเชื่อมั่นในตัวเองนะคะ เมื่อไหร่ที่คุณมีความเชื่อมั่นในตัวเอง เมื่อนั้นสิ่งที่เป็นของคุณมันจะเข้ามาหาคุณ และสิ่งที่มันไม่ใช่ของคุณไม่คู่ควรเหมาะสมกับคุณ มันจะเดินออกไปจากชีวิตคุณนั่นเองค่ะ ต่อค่ะ โอ้ my god ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ นี่คืออะไรคะ Knight of Cup อัศวินนะคะ อัศวินถือถ้วย คุณจะได้พบเจอสิ่งใหม่ๆ โอกาสใหม่ๆ โอกาสที่จะทำให้คุณมีความสุข ไม่ว่าคุณจะเป็นคนโสด หรือว่าคนมีคู่ เอาคนโสดก่อน คนโสดจะมีคนมายื่นโอกาสดีๆ มาพึงชอบพึงพอใจเสน่หาในตัวคุณ แต่ถ้าคุณเป็นคนมีคู่ จะมีผู้ชายหรือผู้หญิงอายุ 25 ปีขึ้นไป มายื่นโอกาส มาชี้ทางแสงสว่าง ให้คุณได้พบเจอสิ่งใหม่ๆ เร็วกว่าปกตินั่นเองนะคะ นี่คือความสุขที่คุณจะได้มาภายใน 11 วันนี้ และภายในเดือนพฤศจิกายนนี้นั่นเองนะคะ นี่คือสิ่งที่คุณจะได้รับช่วงชะตาเวลานี้นะคะ คุณกำลังจะถูกปลดล็อกในเรื่องการเงินและความสุขกำลังจะเข้ามาถาโถมเข้ามาในชีวิตคุณ ความสุขในเรื่องครอบครัวและความสุขในเรื่องความสำเร็จในหน้าที่การงานนั่นเองนะคะ ต่อค่ะ แฮงแมน นะคะ ทบทวนให้ดีๆค่ะ แน่นอนละค่ะ คุณกำลังจะได้เจออะไรที่มันมีการเปลี่ยนแปลง การเปลี่ยนแปลงครั้งนี้เป็นการเปลี่ยนแปลงที่สำคัญในชีวิตคุณก็ว่าได้ แต่เราบอกเลยว่านะคะ คุณเป็นคนเก่ง คุณเป็นคนมีความสามารถ ถ้าตอนนี้คุณมีความเป็นกังวลให้คุณได้ปล่อยวาง ยิ่งคุณคิดมากมันก็เหมือนเป็นไฟมาร้อนรุ่มมาสุมทรวงคุณ เพราะฉะนั้นปล่อยวางแล้วก็นะคะ เดินไปไหนก็ได้หรือฟังอะไรก็ได้ที่มันไม่เป็น toxic ที่ทำให้คุณสบายใจ แล้วคุณค่อยกลับมาคิดทบทวนในเรื่องที่คุณไม่สบายใจ ในเรื่องที่คุณแก้ไขปัญหาไม่ออก เหมือนแม่หมอเนี่ยค่ะ บางทีแม่หมออ่านไพ่ไม่ออก แม่หมอก็ต้องเดินออกไปข้างนอกไปไหนก็ได้ค่ะ 1 ชั่วโมง 2 ชั่วโมง แล้วกลับมาอ่านใหม่ เพราะฉะนั้นวางให้ลงปรุงให้ได้ สิ่งไหนที่เราไม่สามารถควบคุม control ได้ เราก็แค่ปล่อยวางให้สถานการณ์พาไปนั่นเองนะคะ ต่อค่ะ โอ้ my god ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะโลกใบใหม่นะคะ นี่คือ The World ความสุขรออยู่ข้างหน้า ถ้าคุณอยากเป็นคนที่มีความสุขจนใครๆเขาอิจฉา คุณก็วางให้ลงปลงให้ได้ อย่าไป fix นะคะ ว่ามันต้องเป็นอย่างนั้น มันต้องเป็นอย่างนี้ มันต้องเป็นรูปแบบนั้น มันต้องเป็นรูปแบบนี้นะคะ สถานการณ์ทุกสิ่งทุกอย่างบางทีมันก็เหนือการควบคุม control ของคุณ และนี่คือ The World ความสุขของคุณ ความสุขครั้งใหม่ โลกใบใหม่ของคุณกำลังจะเกิดขึ้น บางคนจะได้เดินทางไปศึกษาดูงานที่ต่างประเทศ บางคนมีที่พำนักอยู่ที่ต่างประเทศแล้ว การงานของคุณ คุณกำลังคิดทบทวนเปลี่ยนงานใหม่หรือโอกาสใหม่ๆ โลกใบใหม่ คุณคิดแบบไหนเราบอกแล้วนะคะ ถ้าคุณอยากให้คุณตัดสินใจได้ด่วน ไม่ต้องไปถามไพ่ตรงไหนเลย ให้คุณอยู่กับตัวเองสัก 5 นาที 3 นาที แล้วเขียนไว้ในทดโน้ต เอาปากกามาเล่มหนึ่งกระดาษมาเล่มหนึ่งแล้วมาเขียนว่าข้อดีข้อเสีย สิ่งที่คุณกำลังทำ แล้วข้อดีมันมากกว่าข้อเสีย ก็ให้คุณได้ลงมือทำสิ่งนั้น แล้วข้อดีนั้นคุณมี passion ในสิ่งนั้นหรือเปล่า ถ้าคุณมี passion ในสิ่งนั้น ให้คุณลงมือทำในความพร้อมไม่ต้องมีความพร้อมค่ะ ขอให้ทุกวันเป็นวันแห่งความพร้อมก็พอต่อค่ะ Oh my god ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ ในเมื่อคุณมีความพยายามนะคะ คุณมีความพยายามมีความมุ่งมั่นที่จะพัฒนาสิ่งไหนที่ทำให้คุณมี passion สิ่งนั้นจะบังเกิดนะคะ8 Eight of Coins ชื่อเสียงของคุณคุณพร้อมหรือยังคะที่จะเป็นคนที่มีชื่อเสียง คุณตระหนักคุณใคร่รู้ใคร่ดีใคร่ชั่ว ไม่ต้องรอฤกษ์งามยามดี เอาความสะดวกเอาความสบายใจของคุณพอค่ะ แล้วนี่คือ การเงินของคุณค่ะ Eight of Coins จะเกิดขึ้นกับคุณก็ต่อเมื่อคุณได้ลงมือทำในสิ่งสิ่งนั้น และนี้คือเงินเดือนคุณไม่มีสถานะความขาดแคลนในเมื่อมี Eight of Coins เกิดขึ้นกับชีวิตคุณนั่นเองค่ะ แล้วยังไงต่อคะสิ่งที่คุณจะได้รับ Eight of Coins นี้คุณจะมาพร้อมกับชื่อเสียง ได้เลื่อนขั้นได้เลื่อนตำแหน่งได้ปรับยศนั่นเองนะคะ แล้วยังไงต่อคะณช่วงเวลานี้ภายใน 11 วันนี้ สิ่งต่างๆจะเกิดขึ้นกับคุณ เกิดขึ้นก็จริงแต่ให้คุณทบทวนเรื่องบางสิ่งบางอย่างเข้ามา มีดีก็ต้องในร้ายมีดี ในดีมีร้ายเหมือนที่แม่หมอบอกนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นให้ควบคุมอารมณ์ตัวเอง เมื่อปรับเงินเดือน เมื่อมีเงินเดือนขึ้น เมื่อมีชื่อเสียง ก็ต้องระมัดระวังความพูด ยิ่งอยู่สูงมากเท่าไหน ก็ต้องยิ่งก้มต่ำลงมากเท่านั้นนั่นเองค่ะต่อค่ะ โอ้ my god ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะนะคะ นี่คืออะไรคะ นี่คือ Three of Cups คุณพร้อมหรือยังคะที่จะได้เฉลิมฉลอง เฉลิมฉลองครั้งนี้ เฉลิมฉลองในเรื่องการเงินในเรื่องชื่อเสียงที่คุณกำลังจะได้รับ 5 ดาว ดาวในชีวิตของคุณกำลังเจิดจรัส ไม่มีใครเปรียบเทียบคุณได้ ไม่มีใครเหมือน ผลงานของคุณจะเป็นเอกลักษณ์ จะมีความโดดเด่น แม้จะมีคนมาก๊อปปี้งานคุณก็ตาม ไม่ว่าอะไรก็ตาม สิ่งดีๆกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณภายใน 11 วันนี้นับตั้งแต่คุณเข้ามาดูคลิปนี้ บางคนจะได้เดินทางไปเฉลิมฉลองความสำเร็จการรับปริญญาของลูกของหลานคุณ บางคนจะได้ไปงานแต่งงาน บางคนมีการเฉลิมฉลองเปิดธุรกิจใหม่นั่นเอง ไม่ต้องรอฤกษ์งามยามดี รอให้คุณพร้อมอะไรทั้งนั้น เมื่อคุณได้ลงมือทำสิ่งนั้นมันจะวิ่งมาหาคุณเองโดยอัตโนมัตินั่นเองต่อค่ะ Five of Swords นะคะ การเฉลิมฉลอง เฉลิมฉลองอะไรรู้ไหมคะ เฉลิมฉลองอุปสรรคปัญหา สิ่งไหนไม่ดี คนไม่ดีกำลังเดินออกไปจากชีวิตคุณ คุณได้เรียนรู้ คุณได้เข้าใจมากขึ้น นี่คือการเรียนรู้ที่ดีที่สุดสำหรับคุณ ไม่ว่าคุณเป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย การที่คุณเจอ Five of Swords คุณอาจจะเจอมาแล้ว และตอนนี้คุณได้เข้าใจและตระหนักว่าทำไม Five of Swords มันทำไมคุณถึงต้องเจออุปสรรคที่ผ่านมา เพราะให้คุณได้เรียนวิชาความรู้ไม่มีอาจารย์คนไหนมาสอนคุณ ไม่มีการ take course นะคะ แต่บทเรียนครั้งนี้ทำให้คุณได้เรียนจบปริญญาความสำเร็จในชีวิตของคุณนั่นเองค่ะ ยังไงต่อคะ และนับจากนี้นะคะ การเรียนรู้ครั้งนี้ศัตรูที่เข้ามาหาคุณไม่สามารถทำร้ายคุณได้1,000,000%ค่ะ แป๊บหนึ่งนะคะโอเคค่ะ เราปรับกล้องนั่นเองนะคะ ทุกคนค่ะนะคะ แล้วยังไงต่อคะ นับจากนี้ภายใน 11 วันนี้ ชีวิตของคุณจะเกิดสิ่งใดขึ้นอีกค่ะ Seven of Swords บางสิ่งบางอย่างที่มันได้มาขอให้คุณเก็บเป็นความลับ แล้วก็ไม่ไปต้องเจ้าคิดเจ้าแค้นไม่ต้องไปโกรธเขา ใครทำอะไรก็ได้ในสิ่งนั้น เพราะฉะนั้นสิ่งที่ดีที่สุดคือไม่อาฆาตแค้นใครทั้งนั้น บางสิ่งบางอย่างถ้าคุณทำงานลับๆอยู่ทำงานเป็นธุรกิจสีเทานะคะ คุณจะได้เดินออกมาจากธุรกิจสีเทา แต่ถ้าคุณไม่ได้ทำงานธุรกิจสีเทา คุณอาจจะได้ทำงานเบื้องหลัง ผลประโยชน์ลับๆ คุณจะได้ผลประโยชน์ลับๆ แต่ผลประโยชน์นี้จะนำพาชื่อเสียงมาสู่คุณ แต่ถ้าคุณทำธุรกิจสีเทานะคะ คุณจะได้เดินออกมา แต่เราบอกเลยว่าคุณไม่ได้ทำธุรกิจสีเทาหรอกค่ะ เพราะมันขึ้น King of Swords King of Swords นี่เป็นคนตรงไม่ชอบให้ใครโกง และไม่ชอบโกงใครนั่นเองนะคะ ต่อค่ะ Oh my god ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ นี่คืออะไรคะ นี่คือ Six of Coin นะคะชื่อเสียงคุณจะมีคน คุณจะเป็นคนที่มีชื่อเสียงที่โด่งดังเข้ามา เมื่อคุณมีชื่อเสียงโด่งดังเข้ามา ก็จะมีคนเข้ามาห้อมล้อม มาขอหยิบยืมเงินคุณ ยิ่งคุณมีชื่อเสียงมากเท่าไหร่ คุณก็จะกลายเป็นคนที่มีเงิน มีเงินมากเท่านั้น เมื่อมีเงินคนก็จะเข้ามาหยิบยืม ญาติพี่น้องก็จะเป็นคนที่มีญาติเยอะ คุณคิดดูให้ดีๆนะคะ ว่าคุณจะให้เขายืมเงินคุณหรือเปล่า แต่ถ้าคุณไม่อยากให้ยืมเงิน คุณก็เอาไปทำบุญทำทานสัก5บาท10บาท เพื่อเป็นการแก้เคล็ด แต่ถ้าตอนนี้คุณไม่มีเงิน ยังไงคุณก็มีเงินค่ะ เพราะประตูการเงินคุณถูกปลดล็อกเรียบร้อยแล้ว ณ ตอนนี้เวลานี้นั่นเองค่ะ นี่คือ Six of Coin ความสุขที่คุณจะได้รับเงินทองมาพร้อมกับชื่อเสียง แต่คุณจะต้องตระหนักและเข้าใจว่าลาภยศทุกสิ่งทุกอย่างได้มา มันก็มีการดับสูญและสูญสิ้น 5 ดาบออกมาสอนคุณในครั้งนี้ ให้คุณตระหนักและเข้าใจ อุปสรรคปัญหาที่คุณได้เจอมา มันเหมือนเป็นวัคซีนที่ดี คอยคุ้มครองคุณ เวลาใครเข้ามาทำมิดีมิร้าย หรือหวังดีแต่ประสงค์ร้ายกับคุณ คุณก็จะได้เข้าใจในชัดเจนสิ่งที่เขาเข้ามาหาคุณนั่นเองต่อค่ะ Three of Swords ความวิตกกังวลค่ะ ไม่ต้องวิตกกังวลค่ะ ปล่อยวางค่ะ ตอนนี้เวลานี้บางท่านมีความวิตกกังวลในเรื่องบางสิ่งบางอย่าง ทั้งที่มันยังมาไม่ถึง หรือคุณมีความวิตกกังวลในเรื่องลูกของคุณในคนรักของคุณ คุณเคยอกหัก คุณเคยผิดหวังเสียใจ พลาดในตำแหน่งหน้าที่บางหน้าที่ พลาดในโปรเจกต์บางโปรเจกต์ ไม่เป็นไรค่ะบอกตัวเองนะคะ บางครั้งแม่หมอก็พลาดเหมือนกัน แต่เราไม่เคยโทษตัวเองเลย เราจะบอกว่าไม่เป็นไร ในเมื่อแผน A มันไม่สำเร็จ เราก็ใช้แผน B แผน C อย่าลืมนะคะ พยัญชนะมีตั้งหลายพันพยัญชนะ เราต้องมีแผนสำรองอยู่ตลอดเวลา เศรษฐีหลายๆเศรษฐี เขาก็มีความวิตกกังวลเหมือนกัน แต่เขาลุกขึ้นสู้ เขารู้ว่าความวิตกกังวลเป็นบ่อเกิดความล้มเหลว เพราะมันทำให้คุณไม่กล้าสู้กับอะไรเลย นั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าคุณจะมีความวิตกกังวล คุณต้องเอาชนะความวิตกกังวลนั้นด้วยตัวของคุณเองนั่นเองนะคะ ต่อค่ะ โอ้ my god ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ นับจากนี้คุณจะไม่มีความวิตกกังวลอีกแล้วค่ะ ถ้าคุณได้ดูคลิปนี้ คลิปนี้เป็นของคุณชัยชนะความสำเร็จกว่าจะได้มาต้องบุกบั่นฟันชงเชง นี่คือหนึ่งดาบ ความลังเล ความไม่มั่นใจในตัวคุณว่าคุณจะทำได้เหรอ คุณไม่เคยมีประสบการณ์ด้านนี้ด้านนี้ ไม่ว่าจะเรื่องอะไรจะเกิดขึ้นกับคุณก็ตาม ขอให้คุณเชื่อมั่นและศรัทธาในตัวของคุณ อย่ารอให้ใครมาชื่นชมความสำเร็จของคุณ คุณจะต้องชื่นชมความสำเร็จของตัวเอง ตั้งแต่วินาทีที่คุณลืมตา ตื่นเช้าขึ้นมา นั่นคือความสำเร็จระดับหนึ่งของคุณ เพราะคุณยังมีลมหายใจอยู่นั่นเอง นี่คือชัยชนะตั้งแต่ครั้งแรกที่คุณตื่นเช้ามา คุณยังมีลมหายใจ มีอีกหลายๆคนที่เขาหลับแล้วไม่ได้ตื่นขึ้นมาอีกเลย ไม่ได้มีเสียงหัวเราะ ไม่ได้ตื่นขึ้นมาได้ยินเสียงหัวเราะ ไม่ได้ตื่นขึ้นมาได้ยินเสียงอะไรอีกเลย นั่นเองนะคะ ต่อค่ะ และนับจากนี้นะคะ ชีวิตคุณความสำเร็จเข้ามาในชีวิตคุณ เป็นการเริ่มต้นใหม่ที่ดีภายใน1วันนี้ เราบอกเลยค่ะ บางคนอาจจะมีโชคลาภเข้ามา โชคลาภที่เป็นโชคลาภแบบฟลุกๆนั่นเองต่อค่ะ โอ้ my god ขอบคุณค่ะ ขอบคุณ นับจากนี้ไม่ว่าคุณจะทำอะไร คุณก็ประสบความสำเร็จ The Magician 11 วันนี้ให้คุณเชื่อมั่นและศรัทธา และก็ลงมือทำนะคะ ไม่ต้องกลัวว่าสิ่งที่คุณลงมือทำจะไม่ประสบความสำเร็จ การที่คุณคิดว่าคุณไม่ประสบความสำเร็จเหมือนคุณไปแช่งตัวเอง ไปแช่งอนาคตตัวเองแล้ว เพราะฉะนั้นนับตั้งแต่วินาทีที่คุณเข้ามาดูคลิปนี้ The Magician และความสำเร็จ นี่คือ Eight of Swords แล้วนี่คือ Eight of Coins ยิ่งคุณลงมือลงแรงทำเท่าไหร่ ทุ่มให้เต็มที่ความสำเร็จนั้นจะเข้ามาหาคุณเร็วกว่า 11 วันนั่นเองนะคะ นี่คือการตัดสินใจครั้งยิ่งใหญ่ของคุณ ธุรกิจการงานรอคุณอยู่ ความสำเร็จรอคุณอยู่ มีคุณคนเดียวเท่านั้นที่จะชนะอุปสรรค อุปสรรคครั้งนี้ไม่ใช่อื่นไกล อุปสรรคครั้งนี้ก็คือจิตใจของคุณนั่นเอง และนี่คือ The Magician ให้คุณได้ลงมือทำเลยค่ะ ทำสิ่งไหนก็ได้ที่คุณมี passion แล้วพลังงานของคุณจะดึงดูดพลังงานแห่งสนามแม่เหล็กกำลังดึงดูดโชคลาภเงินทองและความสำเร็จความเจริญรุ่งเรืองมาสู่คุณไม่ว่าคุณจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย เพราะนี่คือ King of Cup King of Swords Queen of Pentacles การเงินของคุณได้ถูกปลดล็อกแล้ว และความสำเร็จนะคะ ครั้งยิ่งใหญ่กำลังเข้ามาหาคุณชื่อเสียง คุณจะกลายเป็นคนมีชื่อเสียง หรือคุณจะเป็นคนที่อยู่ไปวันๆแบบนี้ตลอดไปให้คุณเลือกเอา และวันนี้เช้านี้แม่หมอไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ